โอ้พี่พี่แดนเซอร์น่ารักมากเลยนะครับ ถึงอาจจะไม่ไม่มาเต้นด้านหน้าเวทีผมมันอาจจะเปื้อนอย่างนี้เข้าใจได้แต่ว่าเต้นบนที่นั่งของท่านนี่ผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับ อะไรนะคุณแม่
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปงานสองต่อเลยนะคะ
รู้แล้วครับ
ขึ้นพร้อมกับน้องลีโอค่ะ
ครับแม่ ผมรู้แล้วผมก็ทำงานมาหลายปีแล้วคุณแม่ วันนี้เขาก็ไม่มีคู่ลอยกระทงเหมือนกันครับ คนอื่นอาจจะไม่มีคู่ลอยกระทงแค่ปีนี้ คุณแม่เขาตั้งแต่เกิดมายังไม่มีคู่เลยครับ ไม่ไม่เป็นไรนะแม่นะ เดี๋ยวลอยกับพวกลูกๆนี่แหละ ก็ตั้งแต่ต้นงานยันจบงานนี่ใครมีคู่เพิ่มไหมครับไม่มีใช่ไหม ใครที่โสดต้นงานแล้วกะว่าวันเนี้ย เราจะมาหาคู่มีไหมฮะ มีแต่อายไม่กล้ายกหรอกผมรู้ ผมก็หนึ่งในนั้นเหมือนกัน เพลงสุดท้ายพร้อมหรือยังครับ ขอเสียงปรบมือให้ยายแล่มดังๆได้ไหมจ๊ะ เชิญรับชมรับฟังครับ ขออนุญาตส่งต่อผลงานเพลงนี้เพลงสุดท้ายกับพี่น้องชาวนนทบุรีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม ยายแลมที่ตอนสาวๆผิวขาวแต่คงสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไหวจากพอดี พอทุ่มลงแต่งผมเยียงกายทักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวพัดมายามราตรีเยแลมโซพี่ออกมาที่แท่นราม ชีวิตเยแลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแค่เล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี อาทุกคืนต้องออกมายืนระเรงอะไรรับทำเพลงด้วยจังหวะที่ดี เยียบย้ายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะขึ้นละกี่กะตาย ขอดูเอวหน่อยเว้ย โอ้ โอ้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  ฮะโอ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  ฮะโอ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 
ทีมงานเริ่มประมาณสี่ทุ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดน้องฟอร์มขึ้นไวก็จะไลฟ์ก่อนสี่ทุ่มนะคะ
โอ โอโอ
ประมาณสี่ทุ่มนะคะ งานที่สองนะคะ ที่วัดบางกะดีจ้า
ฮะโอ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  ฮะโอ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  ว้าย สุดยอดคุณแม่ คุณแม่ ไป ไป บัดนี้อย่าแลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเข้าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจมากเป็นอาทิตย์ที่ต้องใช้ค่าโทรตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันจะแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทโท ด้านซ้ายอย่ายอมนะจ๊ะเพลงสุดท้ายแล้วขอดูสเต็ปพี่น้องชาวนนทบุรีทุกคนหน่อย ด้านขวาหลับหรือยัง ยังเนาะ ด้านหน้าละจ๊ะยอมหรือเปล่า มา ขอบคุณแดนเซอร์ตัวน้อยด้วยนะจ๊ะ บัดนี้อย่าแลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเข้าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจยังไงเป็นอาทิตย์ที่ต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
การที่สองเริ่มสี่ทุ่มนะคะแม่แม่เดี๋ยวถ้าไงถ้าไลฟ์ถ้าน้องขึ้นก่อนสี่ทุ่มเดี๋ยวจะเปิดไลฟ์นะคะ
มาดัดแปลงกันจะแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทโท
ติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ
เย
เวลายังไม่แน่นอนนะคะ
้
เพราะว่าขึ้นสองคนนะคะ
ขอบคุณครับคุณสุโขทัยนะครับขอบคุณมาก
สุดยอด
โอ้โห
สวัสดีครับ
มันมากเลย
ขอเสียงกรี๊ดกร๊าดกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ขออนุญาตนะคะ
ครับทำอะไรครับ
เดี๋ยว <laughs> เยอะจังเลยอ่ะ
เอ่อแฟนคลับของของน้องครับ
โอ้โห
ขออย่างได้ไหมครับ
ค่ะ
มีรางวัลข้างเคียงไหมครับ
รางวัลข้างเคียง
<laughs> รางวัลคนข้างเคียงนะคะพี่จ๋า
ครับผม
เออนะ
อ่าโอเคครับ
โอ้โห
อ่ะโอเคครับน้องฟอร์มตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
สนุกมาก
ตอนนี้ก็ผมเองกับฟอร์มนะครับก็มีซิทคอมอาจารย์คงครับมีใครเคยดูบ้างหรือเปล่า อ๋อยังมีคนดูเนาะซิทคอมอาจารย์คงครับทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็เพลงลำคำเขื่อนแก้วครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ละครนะครับแล้วก็มีรายการหม่ำแจ๊สโชว์เป็นพิธีกรด้วยครับผม
ยกมือเลยนะ โอ
โอเคครับ ขอ้บคุณมากครับ อ่า โอเคครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้กับน้องฟอร์มด้วย
ขอบคุณ
เย
นะครับ
มากนะครับ
โอเคครับพักผ่อนเลยครับ
้
ขอบคุณมากครับพี่
น้องจ๋า โอเคครับ อย่าเดินไปตรงเมนนะ อย่าเดินไปตรงเมนลักษณะผมต้องปล้นแล้วล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
ต้องปล้นเลยครับ
<laughs> โอ้โหแฟนคลับเยอะจริงๆนะ